เจ vegan มังสวิรัติคืออะไรต่างกันยังไง เจนะคะก็จะเป็นรูปแบบการทานอาหารที่งดเนื้อสัตว์ทุกประเภทนะคะ รวมไปถึงงดผักที่มีกลิ่นฉุนไม่ว่าจะเป็นต้นหอมกระเทียมหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็งดการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ส่วน vegan นะคะก็จะเป็นการทานที่เน้นพืชผักเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะงดเนื้อสัตว์ทุกชนิดเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังมีการทานผักที่มีกลิ่นฉุนได้นะคะ ส่วนมังสวิรัติหรือ vegetarian นะคะ ก็จะเป็นการทานอาหารที่เน้นพืชผักเป็นหลักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะยังมีการทานผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์อยู่บ้างนะคะ โดยจะแบ่งได้เป็นหลายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมังสวิรัตินมและไข่นะคะ ก็จะมีการทานนมแล้วก็ไข่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีมังสวิรัติแบบไข่ มังสวิรัติแบบนม หรือว่ามังสวิรัติแบบปลา รวมไปถึงวิธีที่นิยมกันในปัจจุบันนะคะ คือมังสวิรัติแบบยืดหยุ่นหรือว่า flexitarian นะคะ ก็จะเป็นการทานที่จะลดการทานเนื้อสัตว์ลงนะคะ แต่ว่าเพิ่มการทานอาหารที่มาจากพืชผักเป็นหลักอย่างน้อย สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์นะคะ เพื่อให้ร่างกายคุ้นชินแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังเปลี่ยนมาทานอาหารที่เป็นพืชเป็นหลักค่ะ ซึ่งการทานอาหารที่มาจากพืชผักเป็นหลักหรือว่าทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการได้รับใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ลดปริมาณไขมันอิ่มตัวลงนะคะ ก็จะทำให้มีประโยชน์ในด้านของการระบบขับถ่าย ระบบภูมิคุ้มกัน รวมถึงสีสันของผักต่างๆ ที่ได้รับเข้าไปก็จะได้รับเป็นพวกสารพฤกษเคมีต่างๆ ไปต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันไขมันหรือว่ามะเร็งได้เช่นกันค่ะ ก็สามารถนำไปเลือกแล้วก็ปรับใช้ทานตามความเหมาะสมได้ค่ะ